สุดยอดอะแรงไม่ตกกันเลยอะสุดยอดจริงๆอ่ะน่ารักมากน่ารักมากแสดงว่าเก็บกดกันมานาน สามเดือนเนาะสามเดือนไม่ได้ไปเลยนะขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆแบบนี้นะครับจากทำงานเหนื่อยๆมาเจอกันเนาะก็รู้สึกว่าได้ผ่อนคลายหายเหนื่อยกันไปบ้างนะครับก็หวังว่า มินิคอนเสิร์ตในวันนี้ก็จะสามารถส่งต่อความสุขให้กับทุกท่านได้เช่นกันนะครับนอกจากโต้วันนี้เนี่ยสำหรับพรุ่งนี้เป็น พี่กับน้องศิลปินที่คุ้นเคยนะครับพี่เอฟรัฐพงศ์กับ น้องสิทธิ์นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครว่างก็สามารถมาเป็นกำลังใจกับพี่เอฟแล้วก็น้องสิทธิ์ได้นะครับผมเป็นพี่น้องเวทีเดียวกันจาก The Golden Song เนาะก็ได้มาเจอกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยดีใจมากๆที่ได้เจอกันก็ต้องขอบคุณงานดีๆนะครับขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่จัดงานดีๆแบบนี้อย่างงาน เอฟ ที เอ Fair เสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ อย่าลืมนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะฮะซิ่นลายโซ่ยังมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามอีกเยอะมากๆนะครับ วันนี้ อี พี คืนนี้เนี่ย ไปรอลุ้นกันว่าแสงตะวันจะสามารถเอาเส้นผมของเทียนโซ่ไปได้หรือเปล่าโอ้ขอบคุณมากนะครับ อันไหนเขาบอกว่าให้แม่ๆไปซื้อด้วยนะฮะ อันนี้เป็น ยาสีฟันนะฮะ เอ่อผมถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ มีสำหรับฟันปลอมไหมครับ เขามี เอาสิ เขามี แก้เหงือกบวมอักเสบเป็นแผล โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆขายตรงไหนนี่ บูธบูธอยู่ตรงไหนครับอยู่ด้านหลังคุณแม่เลยสำหรับแม่ๆท่านใดที่มีปัญหาเหงือกอักเสบจากการใส่ฟันปลอมนะฮะ เอาหยอกกันเล่นแม่ นั่นเห็นไหมล่ะ นี่ไงยาหม่องแบบเจลนะฮะ แม่ๆสามารถไปอุดหนุนได้สินค้าทุกอย่างที่มาวันนี้เนี่ยบอกแล้วว่าคัดสรรมาเป็นอย่างดีเป็นแบบพรีเมียม นั่นขอบคุณมากครับเขาบอกยาหม่องถ้าไม่เข้าจะงงมาก นี่แต่ถ้ามึนงงก็ต้องใช้ยาหม่องแล้วไหมครับเออ ครับ ยาสีฟันใช้แล้วไม่ดียินดีคืนเงินให้ แต่ถ้าแม่แม่ใช้แล้วดีผมจะมอบฟันปลอมของแม่แม่ให้พี่เลยครับ หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น ไม่แซวกันเล่นเพราะว่าปกติเราก็แซวกันประจำเนาะมันคิดถึงกันไม่ค่อยเจอนาน อ่าไหนดูซิอันนี้อะไรเอ่ย งั้นวันนี้ผมไม่กลับนะครับผมขอขายของตัวเองแล้วกัน <laughs> นี่เขาเขียนว่า เอ่อ เป็นอันนี้เป็นมันใช่ไหมครับผมเป็นมันเนาะนี่เพื่อสุขภาพด้วยอร่อยมากซื้อเรียงครับ ข้างหลังเขาเขียนว่าไม่หล่อแต่อร่อย แต่โต้ทั้งหล่อและอร่อยนะครับ ตอนนี้มีอะไรมาก็พูดไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ขอบคุณจริงขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับสำหรับกำลังใจแล้วก็ที่มากันเยอะมากในวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายงานที่ให้ติดตามกันนะครับอย่าลืมซิ่นลายโซ่นะครับกำลังเข้มข้นเลยนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยแล้วก็นะ
ยังยังไม่หมดนะฮะ
ยังไม่หมด
ครับมีเพิ่มเติมอีกอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมาก
โอ้โห นะฮะมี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 ท่านไหนร้านไหน
เราเราว่าตั้งบูธกันตรงนี้เลยดีกว่า
มีมีใครยังไม่ส่งเพิ่มเติมบ้างมาได้เลยนะ
ดีไหมฮะ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว นะครับ มา หมดแรงกันเรียงฮะ ยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เอาถือถือถือไหวไหมฮะ
เออเดี๋ยวจะช่วยนิดนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่รู้ว่า
เออ
ครับผม
ผ้านี้นี่ใช่สบายเก็บหรือเปล่าครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากบูธคุณพี่ตรงไหนครับ
ฮะอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนฮะ
บูธอยู่ตรงไหนครับ
บุ้ย
เป็นผ้าจากพะเยา
จับ อืม
บอกแล้วว่าเนี่ยอะไรแบบนี้มันมีคุณค่ามากๆเลยนะครับกว่าจะได้มาแต่ละผืน
ฮะ ผืนผืนเท่าไหร่ฮะ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทซื้อเลยไหม
ห้าร้อย
เอ
ซื้อเลยหนึ่งผืน
หนึ่งพื้นค่ะตอนนี้เก็บตังค์ด้านนู้นได้เลยค่ะ
เห็นไหมสินค้าดีๆแบบนี้ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากอีกหนึ่งร้านนะครับช็อกโกโทสนะครับนี่เข้ามาให้เป็นคุกกี้นะครับ
ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยถือนะครับ
ครับผมนี่
นะฮะอันนี้หนักไหมฮะ
ไม่หนักครับอันนี้อันนี้ไม่เป็นไรฮะอันนี้ผมถือได้สบาย
เออ อันนี้ไม่หนัก อันอันนี้อันนี้ถือสบายไม่ไม่คิดว่าไม่ต้องการผู้ช่วย
อ๋อโอเคโอเคนะ ครับผมนี่นะครับมีคุกกี้ด้วยนะครับ
ใช่